Discord ยืนยันเหตุข้อมูลรั่วจากบริษัทคู่ค้ามีผู้ใช้ได้รับผลกระทบกว่า 70,000 รายย้ำไม่มีรหัสผ่านหลุด Discord ออกมายืนยันว่าเกิดเหตุข้อมูลผู้ใช้บางส่วนรั่วไหลเมื่อวันที่ 20 กันยายน 2025 ที่ผ่านมา แต่ย้ำชัดว่ารหัสผ่านข้อมูลบัญชีหลักและแชทในเซิร์ฟเวอร์ยังปลอดภัย 100%เหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดจากระบบของ Discord เองถูกแฮ็กโดยตรงแต่เกิดจากผู้ให้บริการฝ่ายสนับสนุนลูกค้าภายนอก ที่บริษัทใช้ถูกโจมตีแทน โดยมีรายงานว่ากลุ่มแฮกเกอร์ชื่อ Scattered Lapsus Hunters SLH อ้างว่าอยู่เบื้องหลังการโจมตีและพยายามเรียกค่าไถ่จากบริษัทอีกด้วย ข้อมูลที่ถูกเข้าถึงมีเพียงชื่อจริงอีเมลที่อยู่ IP และข้อมูลการชำระเงินบางส่วนเช่นประเภทการจ่ายเงินกับเลขบัตรเครดิต 4 หลักสุดท้าย รวมถึงข้อความที่ผู้ใช้เคยติดต่อฝ่ายบริการลูกค้า แต่ไม่มีรหัสผ่านหรือข้อมูลสำคัญในบัญชีหลักหลุดออกไปแน่นอน ส่วนผู้ใช้บางรายที่เคยส่งเอกสารยืนยันตัวตน เช่นบัตรประชาชนใบขับขี่ หรือพาสปอร์ต เพื่ออุทธรณ์เรื่องการยืนยันอายุอาจได้รับผลกระทบบ้าง แต่ Discord ยืนยันว่ามีจำนวนน้อยมาก และจะได้รับอีเมลแจ้งโดยตรงจากบริษัท หลังตรวจพบเหตุการณ์บริษัทได้รีบตัดสิทธิ์การเข้าถึงระบบของผู้ให้บริการที่ถูกแฮ็กทันที พร้อมแจ้งเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงไซเบอร์ และเริ่มสอบสวนร่วมกับผู้เชี่ยวชาญภายนอกขณะเดียวกัน Discord ยังได้อัปเกรดระบบตรวจจับภัยคุกคาม Threat Detection System และเพิ่มมาตรการความปลอดภัยใหม่ เพื่อป้องกันไม่ให้เหตุลักษณะนี้เกิดขึ้นอีก ต่อมา Discord ได้ออกแถลงอัปเดตเพิ่มเติมหลังมีข่าวลือในโซเชียลว่าอาจมีข้อมูลหลุดมากถึงกว่า 2 ล้านบัญชี โดยเฉพาะภาพพาสปอร์ตและบัตรประชาชนล่าสุดนูเว็กเซอร์โฆษกของ Discord ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวโดยชี้แจงว่าตัวเลขดังกล่าว เกินจริงมาก โดยยืนยันว่ามีผู้ได้รับผลกระทบจริงประมาณ 70,000 รายทั่วโลกเท่านั้น ซึ่งเป็นกลุ่มที่ส่งเอกสารยืนยันตัวตนกับฝ่าย support ไม่ใช่ผู้ใช้ทั่วไปทั้งหมด เว็กเซอร์ระบุเพิ่มเติมว่า Discord ได้ยุติสัญญากับ Zendesk ซึ่งเป็นบริษัท support ที่ถูกโจมตีแล้ว พร้อมทำงานร่วมกับหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายเพื่อสืบสวนต่อ และได้ปิดกั้นการเข้าถึงข้อมูลเพิ่มเติมเรียบร้อย Discord ย้ำอีกครั้งว่าการติดต่อผู้ใช้ที่ได้รับผลกระทบจะทำผ่านอีเมลทางการ noreply@discord.com เท่านั้น และจะไม่มีการโทรศัพท์ติดต่อโดยตรงพร้อมเตือนให้ผู้ใช้ระวังอีเมลหรือข้อความต้องสงสัยที่อาจเป็นมิจฉาชีพแอบอ้างชื่อบริษัท แม้ระบบหลักของ Discord จะไม่ได้รับผลกระทบแต่เหตุการณ์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งบทเรียนสำคัญที่ตอกย้ำว่าต่อให้ระบบหลักปลอดภัยแค่ไหน ถ้าผู้ให้บริการภายนอกมีช่องโหว่ก็อาจกลายเป็นประตูให้แฮกเกอร์เข้ามาได้อยู่ดี